ดราม่านางงามวีนประท้วงวุ่นกระชากไมค์ไม่ยุติธรรม ดราม่าวุ่นวายเวทีนางงามสมิลา นางงามประท้วงวุ่นกระชากไมค์เวทีนี้ไม่ยุติธรรม เกิดสงครามนางงาม หลังมีการประกวดนางงามสมิลา 2563 นางงามตอบคำถามดีไม่ค้านสายตาผู้คน แต่กลับตกรอบทำเอาเวทีวุ่นวาย นางงามแห่ประท้วง ถามหาความยุติธรรมสรุปไม่มีใครได้ตำแหน่ง ทางด้านเพจ Facebook ชีวิตติดนางงามได้โพสต์ข้อความระบุว่า ตำนานบทใหม่เหตุการณ์ความวุ่นวายที่เวทีนางงามสมิลา หลังคัด 10 คนเหลือ 5 คน นางงามที่เข้ารอบคนที่ 3 กำลังฟังคำถามกรรมการอยู่ ก็เกิดเหตุนางงามที่ตกรอบทั้ง 5 คนที่เหลือ เดินเข้ามายืนโพสต์เรียงหน้ากรรมการด้านล่างเวที หลังจากนั้นก็มีเสียงกองเชียร์โห่ร้องขึ้นนางงามทั้ง 5 ยังยืนอยู่ไม่ไปไหน จนคนบนเวทีไม่สามารถดำเนินรายการต่อไปได้ พิธีกรจึงเชิญกรรมการให้ขึ้นไปอ่านคำถามบนเวที แต่ไวกว่ากรรมการคือนางงามตกรอบคนหนึ่ง เดินขึ้นไปบนเวทีแล้วหยิบไมค์มาพูดประมาณว่า หนูผ่านเวทีประกวดมาเยอะ ถ้าจะตกรอบอย่างสมศักดิ์ศรีหนูยอมรับได้ เวทีนี้ไม่ยุติธรรม แล้วไมค์ก็โดนตัดไป ล่าสุดตอนนี้การประกวดไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ นางงามและแฟนนางงามไปรวมกันหลังเวที พร้อมตำรวจหลายนาย ซึ่งล่าสุดสุดท้ายก็จบลงด้วยดีไม่มีผู้ชนะในปีนี้ เงินรางวัลหารแบ่งให้นางงามทั้ง 10 คน